สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วในช่องของ MigFamily Channel นะฮะ ก็เภสัชพ่อลูกอ่อนนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขนะฮะในการดูว่าลูกๆเติบโตนะฮะ แค่ลูกกินข้าวได้เยอะ ผมก็ดีใจมากแล้วนะฮะ ปกติกินได้น้อย วันนี้เรามาพูดเรื่องอะไรฮะ เข้าเรื่องกันเลย เป็นเรื่องของยาทาภายนอก คือยาทาผิวหนังนั่นเอง เคยสงสัยไหมว่ายาทาภายนอกเนี่ย มันไปออกฤทธิ์ที่ไหนนะ ผมสงสัยมานานแล้วเหมือนกัน เรามาดูกันเลยนะฮะ ยาทาภายนอกหมายถึงยาที่ใช้ทาที่ผิวหนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเหลว ครีม เจล หรือขี้ผึ้งนะฮะ ทุกอย่างแหละที่ประโลมผิวเรา ใช้รักษาโรคหรือบาดเจ็บนะฮะที่เกิดกับผิวหนัง ซึ่งส่วนใหญ่เกิดไม่รุนแรงนะฮะ การใช้ยาทาภายนอกเนี่ย เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ที่ผิวหนัง ตรงตำแหน่งที่ยาเข้าถึงได้ โดยไม่ต้องการให้ยาถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะฮะ เพราะว่าถ้ามันเข้าสู่กระแสเลือดมันก็จะไปมีผลข้างเคียงกับร่างกายส่วนอื่นได้นะเพราะหลอดเลือดมันไปทุกส่วนของร่างกาย เพราะอย่างที่รู้นะฮะว่า เอาแบบเม็ดเดียวแบบสองเม็ดครับก็อย่างที่รู้นะฮะว่าถ้ายาทุกชนิดนะฮะเป็นเหมือนดาบสองคมนะฮะเป็นคำโบราณที่เขากล่าวไว้ มีคุณอนันต์ก็มีโทษมหันต์เช่นกันนะครับนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะที่ผิวหนังเรามีเส้นเลือดอยู่นะฮะจึงอาจมียาบางส่วนนะฮะซึมเข้ากระแสเลือดบ้างในปริมาณที่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าโปะไปเยอะๆในบริเวณที่มีแผลก็อาจจะเยอะนะผิวหนังมีหลายชั้นนะฮะแต่ละชั้นมีความสำคัญมากน้อยนะฮะมีบทบาทในแต่ละชั้นนะครับ โดยชั้นผิวหนังที่อยู่นอกสุดเขาเรียกว่าชั้นหนังกำพร้านะฮะอืมจะมาดูว่ายาทามันออกฤทธิ์ยังไงเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าผิวหนังเรามีกี่ชั้นนะครับ เปรียบเป็นเหมือนกระดาษใบนี้แล้วกันนะฮะก็เหมือนเอากระดาษมาซ้อนกันสามแผ่นนะครับมีสามชั้นนะฮะก็ชั้นแรกเลยก็คือหนังกำพร้านะฮะหรือ epidermis นะฮะก็เป็นชั้นนอกสุดนะฮะไม่มีเลือดมาเลี้ยงนะฮะแบ่งเป็นชั้นย่อยอีกหลายชั้นนะฮะชั้นนอกสุดนะฮะที่มีความสำคัญสุดเช่นกันนะฮะก็คือ stratum corneum นะฮะเอาไว้ป้องกันอันตรายแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายเรานะฮะเป็นเหมือนเซลล์บางๆนะฮะวางเรียงรายกันขนานกับผิวหนังนะฮะนอกสุดเขาเรียกว่า stratum corneum เนาะอย่างที่รู้มีองค์ประกอบเป็นไขมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการสูญเสีย น้ำทางผิวหนังนะครับ ความหนาของ stratum corneum ที่ผิวหนังแต่ละที่ต่างกันนะครับ โดยเช่นฝ่ามือก็จะหนาหน่อยนะครับ อืม ดังนั้นพวกถ้าหนาก็ต้องตาม ปริมาณอันนี้เนาะ ถ้าหนาก็ยิ่งต้องใช้ยาเยอะเพื่อให้ซึมยาซึมเข้าไปออกฤทธิ์นะฮะ ต่อไปก็เป็นชั้นหนังแท้นะฮะ ถัดลงมานะครับ ผิวหนังชั้นนี้ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน พบเส้นเลือด ขนาดเล็ก หลอดน้ำเหลือง เส้นประสาท ต่อมไขมันนะฮะ ปมรากขน หรือปมรากผมนะฮะ และต่อมเหงื่อ ผิวหนังนะฮะ ต่อมไขมันนะฮะ ดังนั้นสิวเกิดจากชั้นไหนก็คือชั้นนี้นะฮะ หนังแท้ และก็ต่อไปก็เป็นชั้นชั้นใต้หนังแท้หรือชั้นไขมันนะฮะ อืม ผิวหนัง ชั้นนี้ประกอบด้วยไขมันและเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ชื่อมันก็บอกนะฮะ ชั้นไขมันก็คือมีไขมัน เยอะนะฮะ ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ย ชั้นใต้เนี่ย เหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าแค่ชั้นสามอ่ะมีไขมันเยอะกว่านะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องของการแทรกซึมของยาเข้าไปในผิวหนังนะฮะ ยาทาภายนอกจะแทรกซึมจากตำแหน่งที่ทาลงไป ผิวหนังชั้นล่างได้มากหรือน้อยขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างนะฮะ ปัจจัยของยาเอง เช่น คุณสมบัติของยา รูปแบบของผลิตภัณฑ์ เช่น เป็นครีม เป็นเจล เป็นขี้ผึ้ง สูตรตำรับ ความแรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รวมถึง บริเวณที่ทาด้วยนะฮะ การที่ผิวหนังกำพร้าชั้น stratum corneum เนี่ย ประกอบด้วยไขมันมาก จะทำให้ ไขมัน ยาที่ชอบไขมันหรือ ก็ จะแทรกซึมได้ดีกว่านะฮะ เขาเรียก like dissolve like like ก็คือ เคมีตรงกันนะฮะ ไขมันชอบไขมันก็คือถ้าตรงนั้นไขมันเราเยอะตรงเนี้ย ก็ยาที่มีไขมันเยอะ ยาที่ชอบไขมันก็จะซึมได้ดีนะฮะ นอกจากนี้ยังมียาบางส่วนผ่านสู่ผิวหนังชั้นล่างโดยเข้า ทางช่องขนนะฮะ และรูเปิดของท่อเหงื่อ แต่ผ่านได้ปริมาณจำกัดนะฮะ แต่ในกรณีที่มันมีบาดแผลเนี่ย มันจะผ่านสู่ชั้นล่างได้ปริมาณมากนะฮะ การที่หนังแท้และชั้นใต้หนังแท้มีเส้นเลือดและท่อน้ำเหลืองมาเลี้ยงจึงมียาบางส่วนถูกดูดซึมเข้าสู่ ภายในร่างกายทำให้เกิดผลข้างเคียง ต่อร่างกายส่วนอื่นได้นะ สรุปแล้วยาทาผิวหนังคือออกฤทธิ์ที่ผิวหนังนั่นแหละ แต่เขาไม่อยากให้ออกฤทธิ์ ไปทั่วร่างกายนะฮะ แต่มันก็มี บ้างนะฮะ เพราะว่ามันมีต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เส้นเลือดนะครับ ประเภทของยาทาภายนอกและบริเวณที่ออกฤทธิ์นะฮะ ยาทาภายนอกมีมากมายนะฮะ แบ่งตามการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้หลายกลุ่ม ดังตัวอย่างที่จะกล่าวต่อไปนี้นะฮะ อันกลุ่มแรกก็คือยาต้านยากำจัดจุลชีพที่ผิวหนังนะฮะ antiseptic ที่ดังๆตอนนี้เลยก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองนะฮะ ช่วงโควิดระบาด อันที่สองก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ทำให้ผิวนุ่มหรือเพิ่มความชุ่มชื้นนะฮะ emollient นะฮะหรือ moisturizer นะฮะดังๆนะฮะ พวกสาวๆและผิวเอ่อแล้วก็หน้าหนาวเนี่ยก็จะใช้กันเยอะนะฮะ ลดอาการผิวแห้งนะฮะ หรืออาการระคายเคืองหรือคันนะฮะใช้รักษาผิวหนังอักเสบนะฮะชนิดต่างๆหรือที่มีลักษณะผิวแห้งหรือเป็นสะเก็ดนะฮะตัวอย่างก็พวกลาโนลินยูเรียและกลีเซอรีน ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่สามนะยาลอกขุยนะฮะหรือ keratolytic agent นะฮะออกฤทธิ์ทำให้เคราตินนะฮะที่ชั้น stratum corneum เราเนี่ยอ่อนนุ่มและหลุดหลุดลอกออกมานะ ใช้รักษาโรคผิวหนังอักเสบที่มีลักษณะเป็นแผ่นหรือเป็นสะเก็ด เช่นโรคสะเก็ดเงินนะฮะ สิวบางชนิดนะฮะ ตัวอย่างยาก็เช่นยูเรียซาลิไซลิกแล้วกรดแลคติกนะฮะ ตัวอย่างที่สี่ก็คือกลุ่มที่สี่นะฮะยาสมานผิวนะเอาฤทธิ์ตกตะกอนโปรตีนจึงทำให้ผิวหนังชิดกันขึ้นเอออย่างที่บอกนะผิวหนังมันจะเหมือนก้อนอิฐนะฮะมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้แต่ไอตัวนี้มันจะทำให้ เนี่ยมันอยู่ใกล้กันขึ้นเนาะเหมือนก้อนอิฐมันกระทบกันนะฮะ ออกฤทธิ์โดยตรงเมื่อสัมผัสโปรตีนบนผิวหนังนะฮะทำให้บริเวณอื่นที่สัมผัสลดรอยสิวนะฮะลดอาการคัน จากผื่นแพ้แมลงสัตว์กัดต่อยนะฮะลดการขับเหงื่อนะฮะ โดยทำให้ท่อเหงื่อปิดตัวอย่างเช่นพวกสารประกอบอลูมิเนียมนะฮะ อันกลุ่มที่ห้านะฮะยาลดการอักเสบ แล้วก็ยาลดอาการแพ้นะฮะ อืมตัวสำคัญที่ใช้มากในโรคผิวหนังก็พวกยาสเตียรอยด์ต่างๆถ้าคุณไปถามเภสัชที่ร้านยาจะเจอเยอะนะฮะยาทาแก้คันพวกกลุ่มสเตียรอยด์นะฮะ มีหลากหลายชนิดและหลายความแรงนะฮะก็ ไปปรึกษาเภสัชอีกทีถ้าจะใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ในการทานะครับ กลุ่มที่หกนะฮะยาลดอาการคันนะฮะอาการคันในโรคผิวหนังหลายชนิดเกิดจากการผิวหนังอักเสบจึงมักใช้สเตียรอยด์แต่กลุ่มนี้จะคล้ายๆกับกลุ่มที่ห้านะฮะแต่ก็มียาแก้แพ้เหมือนกันนะฮะที่ว่ามาลดอาการคันเหมือนกันนะ กลุ่มที่เจ็ดนะฮะยาต้านจุลชีพหรือ antimicrobial agent ยาทาภายนอกที่ใช้รักษาการติดเชื้อที่ผิวหนังไม่ว่าจะเป็นการเกิดจากเชื้อราแบคทีเรียไวรัสนะฮะ จะแทรกซึมผ่านหนังกำพร้านะฮะลงสู่ผิวหนังชั้นล่างเพื่อออกฤทธิ์กำจัดจุลชีพเหล่านั้นเพราะจุลชีพสรุปคืออาจจะอยู่ในชั้นหนังแท้ก็ได้หรือชั้นไขมันก็ได้เนาะ อืมก็แทรกซึมนะฮะ แต่ก็อันตรายเหมือนกันนะฮะถ้า ยากลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นพวกฆ่าเชื้อราที่โคไตรมาโซลคีโตโคนาโซลเนี่ย ก็เข้าไปอยู่ร่างกายมากๆเข้าสู่กระแสเลือดมากอันตรายต่อตับเหมือนกันนะอืม ติดเชื้อแบคทีเรียก็มี mupirocin นะฮะ fusidic acid นะฮะ แล้วพวกถ้าเป็นไวรัสก็จะเป็นพวกอะไซโคเวียอะไรเงี้ยนะฮะที่เคยพูดกันในคลิปตอนก่อน ข้อควรคำนึงเมื่อใช้ยาภายภายนอกนะฮะข้อหนึ่งก็คืออาจเกิดอาการแพ้ยาได้นะฮะ อืม อันนี้ก็รู้ๆนะฮะเราไม่รู้ว่าเราจะแพ้ยาเมื่อไหร่ก็สังเกตดูนะครับ ถ้าทาแล้วมันยิ่งผื่นมันเยอะขึ้นก็นี่ถือว่าแพ้นะอะไรเงี้ยข้อสองคือระวังการติดเชื้อเมื่อใช้กับแผลเปิดนะฮะ โดยเฉพาะยานั้นไม่สะอาดหรือปลอดเชื้อนะอืม ก็คือยานั้นมันอาจไม่สะอาดนะมารูปแบบน้ำน้ำแล้วเออแล้วมันทาลงไปในแผลอาจจะติดเชื้อได้ การข้อที่สามคือการใช้ยาทาภายนอกมีความสะดวกอาจทำให้เกิดการใช้พร่ำเพรื่อเกินขนาดก็ไม่ควรนะฮะเช่น ใช้สเตียรอยด์ที่แรงๆทาในบริเวณแผลเปิดอะไรเงี้ยจะอาจจะเข้าเข้าสู่ กระแสเลือดแล้วเกิด ไปกด ระบบภูมิคุ้มกันเราได้นะ ข้อที่สี่คือการทายาลงบนแผลลึกแผลกว้างอาจทำให้ถูกเข้าสู่กระแสเลือดข้อต่อจากเมื่อกี้แหละทำให้เกิดภาวะข้างเคียงได้นะฮะ ข้อที่ห้าการใช้ยาต้านจุลชีพเนี่ยชนิดทาภายนอกไม่เหมาะสม อาจเถิมให้เกิดการดื้อยาได้นะครับอืมใช้เฉพาะจำเป็นนะฮะ ข้อหกยาทาภายนอกใช้รักษาโรคหรือการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงในกรณี ที่ทำให้รุนแรงเนี่ยควรปรึกษาแพทย์นะฮะเพื่อใช้ยาชนิดรับประทานนะฮะ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงนงรักสุขวานิช สุขวานิชสินนะฮะ ก็ไปแล้วครับ ไปครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านสวัสดีครับ